นี่ก็ผลงานของพาราเท็กซ์นะครับ ผมเปิดใจใช้ ใช้ประมาณสองครั้งครับ ดู ที่ยางสวยดี ดูต้น ครับ ต้นตายแต่มาเปิดใหม่ น่าจะ ดี ดูครับ ดู เนื้อยาง ครับต้นยางต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ต้นใหญ่ หนึ่งเมตรฝนตก มันต้นตายนั่นมันอยู่ห่างๆนะครับอันนี้ต้องต้องเดินไปเรื่อยๆก่อน ต้องเดินดูไปเรื่อยๆก่อน นี่ก็ ต้นตายเหมือนกันครับ ทำท่าจะไปแหล่ไม่ไปแหล่พอใช้พาราเท็กซ์รู้สึกว่าน้ำยางกลับมาดี มาเต็มหน้า เปลือกแข็งตัดยากใช้พาราเท็กซ์เลยครับ สุดยอด ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ต้น โต นี่ก็เหมือนกันครับ ดู หน้าบน สวยน่าจะผ่าน ดูนี่ก็ต้นใหญ่ครับเนี่ย วัดรอบเมตรกว่าเลย ติดคลองนะครับที่ผมติดคลอง ที่ค่อนข้างลำบากหน่อยหน้าฝนก็ ทุกไม่ได้ เก็บขี้ยางขายไม่ได้ นี่จะไปดูอีกสองต้นครับ แต่นี้ผมก็ทาทั้งหมดเลยนะผมเปิดใจใช้ทาทั้งแปลงเลย สองครั้ง ดูว่าถูกใจมากๆเลย อันนี้ก็ต้นตาลนะครับ โอเค ชอบมากๆเลย ดูนี่ก็ต้น ตายเหมือนกัน ขอบคุณพระเจ้าที่เจอพาราเท็กซ์ ทั้งนั้นแย่เลย ต้นยางน่าจะขาดสารอาหาร โทรมากๆตัดไปน้ำยางมีมั่งไม่มีมั่ง สองสามปีแรกยางผมหน้าสองเองนะ ผมเปิดจีดมา เปิดจีดมา สามปีเอง เข้าปีที่สี่ สามปีผมตัดยังไงตัด น้ำห้า ปีละเกือบศอกเลย ปกติ ใช้ได้ครับใครไม่ยังไม่เคยใช้ก็ลองใช้ดูครับเผื่อจะถูกใจ มีเยอะครับต้นตายนะแต่มันห่างๆแต่ก็ผมก็ทาทั้งสวนเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าผมจะบำรุงไว้ ก็ดูน้ำยางกลับมาเต็มหน้าเปลือกนิ่มกรีดง่าย นี่ก็ฝีมือผม ผมตัดยาง สองสวน ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนทำแต่งานอย่างเดียว นี่ก็ ห้ามีดมั่งหกมีดมั่ง ก้อนโตเหมือนกันนะ สวยก้อนใหญ่ แน่นๆเต็มๆทั้งนั้นเลย อันนี้อีกสวนหนึ่งสวนข้างๆอันนี้สวนนายหัวเขาเป็นคนใต้ เขาให้ผมมา กรีดรับผิดชอบ ฝนตกอันนี้ก็เก็บขายไม่ได้เหมือนกัน ฝนตก หน้าดำ เวลามีมั่ง หน้าฝน แต่เจ้าของสวนในหัวเขาไม่ไม่ให้ทาเลย ใช้ฝีมือล้วนๆ ต้นใหญ่ต้นโตเหมือนกัน เท่าเท่ายางผมเนี่ย ต้นใหญ่โต ลงไปข้างล่าง ดอกใหญ่นะครับ ห้ามีดกับหกมีด โอเคครับ